สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม สวัสดี อาทิตย์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับ มวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ขออวยพรให้แก่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ใครเข้ามารับชมรับฟังใน ช่องนี้นะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่อีกครับผม คู่มวยประจำอาทิตย์นี้นะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่หน้าเว็บที่เปิดราคามาอีกชื่อหนึ่งนะครับ กับ ชื่อมวยมาแทนล่าสุดก็มาอีกชื่อหนึ่งนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ คู่มวยที่ เปรียบกันไว้ใน ครั้งแรกๆนะครับผม ที่หน้าเว็บนะครับ และราคานะครับผมจะ เอามาพี่น้องดูนะครับผม ก็เริ่มจากคู่แรกนะครับ จะเป็นเพชรสังวานนะครับ สสมานกาเมนนะครับ จะเจอกับ ยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ เปิดเลขราคานะครับ ก็ตามเลยนะครับ สิบเก้า นะครับ ต่อมานะครับ คู่ที่สองนะครับ ณรงค์เดช ทรง เดชรถบ้านนะครับ จะเจอกับไฟพิฆาต อั้นสุขุมเวทนะครับผม ราคานี้ก็ อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นคู่ที่สามนะครับ รองคู่เอกนะครับ มังกรทอง ไดมอนด์ เก้าสิบแปด นะครับ เดิมจะเจอกับตวงทรัพย์ สสลับ สสลาชีพนะครับผม ราคาก็ไม่ห่างกันนะครับ สิบเก้า นะครับ สำหรับคู่เอกประจำอาทิตย์นี้ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับผม น่าจะเป็นเอกลักษณ์ สสมานกาเมนจะเจอกับเพชรไพลิน สจโต้งปาจีนนะครับ ราคา เสมอไหนเสมอกันนะครับผม ราคาไม่ห่างนะครับสำหรับคู่เอกประจำอาทิตย์นี้นะครับผม แต่ ยังไม่แน่นอนนะครับผม ยังไม่แน่นอน ตามที่ข้อมูลได้มาล่าสุดนะครับผม จะเป็น ณรงค์เดช ทรง เดชรถบ้านนะครับ จะเจอกับไฟพิฆาต อั้นสุขุมวิทนะครับผม สำหรับณรงค์ เดชนะครับ จะเป็นมวยนอกหน้าได้ดีนะครับ วงในมีกดแขนไล่แขน มีเข่ายัดไส้นะครับเป็นมวยขวานะครับ เตะขวาต่อยขวานะครับผม จะเจอกับเจ้าไฟพิฆาตนะครับ เจ้าไฟพิฆาตก็เป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับ หมัด หนักแรงนะครับมีศอกสลับนะครับ มีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับสำหรับเจ้าไฟพิฆาตนะครับ นี่นะครับถ้าโปรแกรมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคู่แรกน่าจะเป็นณรงค์เดชกับ ไฟพิฆาตนะครับผม คู่นี้ หนึ่ง สอง สามนะครับผมมองไปที่เจ้าไฟพิฆาตนะครับน่าจะออกตัวไปก่อนนะครับผม ยืดเยื้อนานไปนะครับผมจะมองไปที่ เจ้าณรงค์เดชนะครับ สี่ห้าจะขึ้นมาขยับราคาขึ้นมาดูดีขึ้นมานะครับผม คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าณรงค์เดชนะครับ ทรงเดชรถบ้านนะครับน่าจะ ดูดีกว่าเจ้าไฟพิฆาตอั้นสุขุมวิทนะครับคู่นี้ผมให้ไปที่ณรงค์เดชนะครับ ต่อมานะครับคู่ที่สองนะครับ เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ จะเจอกับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับเป็นมวย ครบเครื่องวงในมี ค้ำแทงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับจะเจอกับ มวยอาวุธหนักแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดแต่เสียเปรียบรูปร่างนะครับอย่างเช่นเจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ คู่นี้ มองไปแล้วผม คิดว่าสดน่าจะบทเก่านะครับผมมองไปที่เพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับ จะดูดีกว่า เจ้ายอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ ต่อมานะครับคู่นี้ เจ้ามังกรทอง ศิษย์นายก ทวีตพงศ์ จะเจอกับเจ้ายอดเพชร พอเจริญแพทย์ ซึ่งเป็นมวยมาแทนเจ้า ตวงทรัพย์นะครับสสลาชีพนะครับ เจ้ามังกรทองนะครับเจ้ามังกรทองเป็นมวยซ้ายเตะต่อซ้ายวงในเหนียวแน่นนะครับ รู้สึกว่า ร่างกายจะ ไม่คงที่เท่าไหร่นะครับ โดนหมัดโดนศอก ไม่ค่อย จะสู้ดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับยอดเพชร พอเจริญแพทย์ เป็นมวย สูงยาวเข่าดีวงในเหนียวแน่นนะครับ เข่าแหลงแถมเจ็บได้เปรียบรูปร่าง แม้เป็นมวยแทน ก็คิดว่า น่าจะ คู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้นะครับ คู่นี้ผมคิดว่า เจ้ามังกรทอง น่าจะดูดีกว่าเจ้ายอดเพชรนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่ เจ้ามังกร ทอง จะเบียด จะเบียดชนะคะแนนเจ้ายอดเพชรในช่วง ท้ายๆเกมนะครับ ต่อมาคู่เอกนะครับ คู่เอกประจำอาทิตย์นี้ สำหรับคู่เอกประจำอาทิตย์นี้คงจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ จะเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เจอกับเจ้าเพชรไพลิน สจโต้งปาจีน คู่นี้ มวยเข่าเจอมวยเข่านะครับ คู่นี้เจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนปกติจะ ต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ แต่มาเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คิดว่าบีบลง นิดหนึ่งนะครับ ก็ลองคิดดูเองนะครับ ลองดูวันช่างวัน ชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เจอกับเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปาจีนนะครับ ซึ่งเป็นมวยเข่านะครับแต่ดูเจ้าเพชรไพลินจะ อาวุธมวยดูหลากหลายกว่าเจ้าเอกลักษณ์ เล็กน้อยนะครับ คิดว่าน้ำหนักนี้ เจ้าเพชรไพลิน น่าจะ ดูดีกว่า เจ้าเอกลักษณ์ สอสมานกาเมนนะครับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าเพชรไพลินนะครับ สำหรับมวยเด็ดประจำ สัปดาห์นี้นะครับประจำสัปดาห์ อาทิตย์ที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผม ชอบไปที่ เจ้าเพชรสังวาน สอสมานกาเมนนะครับ กับเจ้ามังกรทองศิษย์นายก ทวีปตะพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม